ผมอยากให้เอาท่านนั้นขึ้นมา
เลิกกัน
ผมรักคุณนะ รัก คำเดียว คำเดียวพอจบ
อ่ะร้องเป็นภาษาจีนสิ <laughs> น้ำที่เป็นอย่างนี้ อันนี้หน้าแบบยังไม่ได้ไปหาหมอฤทธิ์
จนวันนี้ ยังไม่มีอะไรแปรเปลี่ยน เธอยังเหมือนเดิมที่เป็นอย่างนี้เธอทำให้รู้ว่าฉันเป็นคนโชคดี มีความรักที่คอยหวังดี และจริงใจเธอคนเดียวที่คอยปลอบใจเป็นคนที่ซับน้ำตา มีเธอเคียงข้างกัน นั่นคือเรื่องที่ฉันนั้นโชคดี
เหมือนมาถ่าย MV เลยอะ ที่นั่งอยู่ตรงกลางเลย
อ๋อนี่เขามี
เหมือนจริงแค่สเปซเรากว้างขึ้น
อ่า ว้าว
ถ่ายรูปเก็บไว้เลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับวันนี้มีความสุขไหม พวกเราตั้งใจกันมากๆเลยเนาะ กับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนาะ
สุดๆเราอยากให้ ทุกคนได้รับความประทับใจดีๆกลับไปจากคอนเสิร์ตนี้
ใช่ครับ
เราก็ค่อนข้างที่จะ ใส่สุดใส่เต็มเหมือนกัน
ใช่ครับเครียดกันมากนะครับเพราะว่าอยากทำโชว์ทุกโชว์ออกมาให้ดีแล้วก็เป็นความแบบเป็นคนที่แบบหยุดคิดอะไรกันไม่ได้ด้วยทั้งคู่เวลาตั้งใจทำอะไรนะครับมันก็จะมีกดดันตัวเองบ้างในบางเวลาจริงไหม
ก็ต้องแอบขอโทษทีมงานด้วยนะครับบางทีคิดกับสิงห์เนี่ยเดี๋ยวต้องการตรงนู้นเดี๋ยวต้องการตรงนี้ทำให้ทีมงานต้องปรับเปลี่ยนหน้างานเรื่อยๆเลยกว่าจะออกมาเป็นคอนเสิร์ตในวันนี้เนี่ยทีมงานก่ายหน้าผากกันหลายรอบแล้วเหมือนกัน
จริง อืม ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ขอเสียงตบมือให้กับทีมงานของ GMMTV Riser Music ด้วยนะฮะ อ่ะเอาล่ะทุกคนครับมาถึงช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตแล้วนะครับ ช่วงสุดท้ายแล้ว ก็ อย่างที่บอกไปว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้เราได้รับการช่วยเหลือจากทุกทิศทางเลยนะครับทั้งการเรียนดนตรีทั้งนักดนตรีนะครับแล้วก็จริงๆแล้วอะครับ part ที่เราร้องเดี่ยวกันเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่า part ที่4แล้วกันเนาะ มันคือ part ก้อนเดี่ยวของพวกเรา Krist Singto นั่นแหละ
ทุกคอนเสิร์ตจะมีก้อนที่เราจะร้องเพลงเดียวกัน
แต่ว่าเราคงเดากันได้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวพอถึง part เดี่ยวก็อ่ะคนละ15นาทีคนละ3เพลงหรืออะไรแบบนี้ครับพูดว่าเดี๋ยวแฟนๆจะเดาได้ก็เลยให้พี่สิงห์กับคริสเนี่ยเลือกเพลงเดี่ยวที่อยากร้องแล้วร้อยเรื่องราวเป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็ต้องขอบคุณการเขียนบทสิรินั้นบทนั้นมาจากพี่เกลือกิติเลยนะฮะขอเสียงตบมือให้พ่อผมด้วย เห็นไหม
ว่าบอกแล้วว่างานนี้ งานพี่งานน้องครับผม
งานพี่งานน้องงานลาดงานหลวงอยู่ในทุกจุดเลยใช่จริงๆพี่เกลือส่งแรงใจมาด้วยนะครับพอดีแกอยู่ไปทำธุระอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็หลายอย่างมากๆเลยนะครับ
ทุกคนช่วยกันหมดเลย
มีความสุขจังเลยอ่ะทุกคนเห็นไหมการที่แบบ มีใครหยิบยื่นความช่วยเหลือด้วยความเต็มใจอ่ะมันประทับใจนะแบบ เหมือนถูกลายล้อมไปด้วยผู้คนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้างั้น wrap up เลยขอเสียงตบมือให้กับพวกเขาทุกๆคนกว่า30ชีวิตฮะ
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกันหน่อย ตรงไหนก่อนดี